เดี๋ยวเฮียจะมีอะไรจะจะบอกนะคือ
อะไรครับเฮีย
คืออีกอีกไม่นานนี้เฮียว่าจะจ้างนักร้องไทยมาร้องที่นี่ เห็นว่าสาวๆหน้าเวทีที่มามาตรงนี้คือแบบเขาเขาคลั่งไคล้มากๆพี่ว่าจะ
อ๋อเหรอ
อ่ะ
เฮียว่าจะจะจ้างมาในร้านอยู่
อ๋อดีเลยครับเฮีย ผมจะได้คิดถึงบรรยากาศเมืองไทยบ้างจะได้กลับไม่ได้กลับบ้านนานแล้วมาอยู่เกาหลีมาเรียนแลกเปลี่ยน
อ่า
อย่าลืมนะเดี๋ยวเฮียจะจ้างคนมา
ครับเฮีย
เออเดี๋ยว
อ่ะพูดพูดสิ
ถ้างานวันพรุ่งนี้ถ้าเป็นศิลปินคนไทยคนต้องเยอะแน่เลยเลยเธอเออแต่ว่าออฟเนี่ย
คนเยอะเลยเหรอ
พนักงานร้านเราคงไม่พอหรอกแต่ว่าเราต้องเอาต้องจับอ้า
อันนี้นักดนตรีวงไหนนี่เฮีย
เออ
เฮ้ยเจ๊ไอ้วงสุดจัดเนี่ย
ปวดจัดอะ
ผับเราทำไมมัน
เฮียบอก เฮียบอกใช่ไหมรับแต่คนไม่รับตุ่น
ผับเฮียนี่สุดยอดมากผมก็คนไทยมาทำงานที่ผับเฮียเกาหลีแต่แต่มันหนาวมากเลยตอนนี้
อ่า
เอาก็หนาวเกินไป
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ปรับสภาพได้แหละแต่ว่าก็
ครับ
ต้องให้เขาไปหาเด็กเสิร์ฟมาเลยกลัวมันไม่ทันน่ะ
เออเขาต้องหามาเขาต้องหามา
เออ
อยากได้เด็กเสิร์ฟเพิ่มเหรอครับ
ใช่พนักงานบริการเพิ่มหน่อย
อ๋ออ๋อวันนั้นนักร้องไทยมาคนจะเยอะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใครเนาะเจ๊นอเนี่ยโอเคเฮียเดี๋ยวผมไปหาเด็กเสิร์ฟให้นะครับขอบคุณครับ
เออโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
โอเค
เฮียผมครับ
ก็ไปทำธุระแป๊บนึง
สวัสดีครับพี่สิงห์ อ๋อ มีงานดิครับ อ๋อมีงานเกาหลีพรุ่งนี้เลย อ๋อโอเคครับโอเคครับ ครับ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 โอเคครับ
มีอะไรเหรอพี่แก๊ป
มีงานด่วนพรุ่งนี้พี่สิงห์บอกให้ไปเกาหลี
อ๋อเกาหลีเลยเหรอ
ใช่
ที่จริงแล้วอ่ะ หนูก็อยากไปด้วยอยู่นะแต่ว่าพรุ่งนี้หนูมีงานนะดิ
ก็ไม่ได้ไปอะดิ
อดเลย
อืม <sighs> โทรหาสนมสมพ่อก่อนนะ
ไอ้วังได้ครับ
เออนก
ครับ
อ่าพรุ่งนี้ เตรียมเก็บเสื้อผ้าไปเกาหลีนะพรุ่งนี้เรามีงานแล้ว
เอ้า มีงานหยัง
งานร้องเพลงนี่แหละงานร้องเพลงผับชื่อดัง
บ่ เกาหลีเขาจ้างบ่
แมน แมนแมน
โอ้ดีใจเลยวะเอาเอาเตรียมเอาเตรียมไปยังสุดครับไอ้
เตรียมไปจัก สองหมื่นชุดก็ได้
อ๋อ
เราเรียนเราเรียนเราเรียนขึ้นฮอดขึ้นฮอดโอเคโอเค
โอ้ครับครับ อ่าอ่าพอกันไอ้พอกัน
โอเคโอเค